สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะแอดมินก็ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะของ งวดก่อนนะคะแอดมินให้รูดเก้านะคะ แอดมินให้รูดเก้านะคะ เข้าเต็มๆนะคะให้รูดเก้านะคะรูดถ้าใครรูดสามนี่สลบนะคะรูดเก้าก็คือผ่านนะคะ หนึ่งสี่ไม่เข้านะคะตารางก็ไม่มีนะคะเก้าเจ็ดนะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ ส่วนหกเจ็ดก็คือหลุดนะคะแต่ว่าถ้าใครกลับหัวกลับหางก็เข้าเหมือนกันนะคะเนาะตารางกำลังวันของเราก็เข้าเหมือนกันนะคะเก้าเจ็ด ก็ได้เฮกันนะคะสำหรับล่างนะคะสี่ตัวนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของ วันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สามนะคะเด่นสามกับเด่นแปดนะคะ เราก็มารูดสามกันนะคะก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง แอดมินว่าจะรูดศูนย์นะพี่น้องออไม่เป็นไรนะคะ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สามห้า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สามแปดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกด แชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า